ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต่อเนื่องจากคลิปที่ผ่านมาคือด้วยพี่นินพูดเรื่องของวีซ่าประเทศอังกฤษที่มันอัปเดตขึ้นราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะพี่นินยังพูดไม่ครบในในหลายตัววีซ่าซึ่งวีซ่าอังกฤษเนี่ย ก็ต้องบอกว่า มีหลายตัวนะคะมีหลายตัวมากๆดังนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่คนก็จะ รู้จักเฉพาะไอ้ visitor visa ใช่ไหมคะแล้วก็ visa partner อย่างเงี้ยค่ะวีซ่านักเรียนนะคะประมาณนี้นะคะมันก็จะมีหลายตัวมากๆที่หลายคนไม่รู้นี้เดี๋ยวพี่นินก็จะมาเล่าในส่วนของ ค่าวีซ่าที่มันปรับขึ้นวันที่สี่ตุลา นะคะที่ผ่านมาเดือนที่แล้วแต่ว่าพี่นินไม่ว่างจริงๆก็เลยไม่ได้นำคลิปมาทำคลิปให้เล่าสู่กันฟังนะคะเพราะว่าหลายคนจะว่าโอ้ยทำไมวีซ่าอังกฤษแพงจังโน่นนั่นนี่นะคะก็ส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องของค่าวีซ่าที่มันสูงด้วยนะคะแล้วก็การทำเอกสารการคีย์ใบสมัครอะไรต่างๆขั้นตอนคือมันยุ่งยากกว่าในส่วนของเชงเก้นนี่คือเยอะนะคะต่างกันมากเอาแค่นี้ต่างกันทุกเรื่องทั้งค่าวีซ่าทั้งในเรื่องของด้านเทคนิคการคีย์ใบสมัครการทำเอกสารนี่คือยากกว่าหมดเลยนะคะ เอาล่ะเรามาดูก่อนนะคะ วีซ่าเยี่ยมเยียนหกเดือนเนี่ย visitor visa เมื่อก่อนเนี้ยมันจะราคาแค่ร้อยปอนด์นะคะขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์นะแล้วก็เป็นวีแล้วก็วีซ่าทักษะแรงงานนะคะก็ ขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันจากหกร้อยยี่สิบห้าปอนด์มาเป็นเจ็ดร้อยสิบเก้าปอนด์นะคะ วีซ่าผู้ก่อตั้งนวัตกรรมนะคะก็จากเจ็ดร้อยสิบห้าปอนด์เป็นแปดร้อยยี่สิบสองปอนด์นะคะวีซ่าของ Global Talent นะคะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นกันก็คือหกร้อยยี่สิบสามปอนด์เป็นเจ็ดร้อยสิบหกปอนด์นะคะวีซ่านักเรียนนะคะเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากเจ็ดร้อย เอ่อไม่ใช่จากสามร้อยหกสิบสามปอนด์นะคะเป็นสี่ร้อยเก้าสิบปอนด์แล้วก็วีซ่าสำหรับบัณฑิตนะคะที่เขาศึกษาในระดับอุดมศึกษาเนี่ยนะคะ ขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเจ็ดร้อยสิบห้าปอนด์เนี่ยเป็นแปดร้อยยี่สิบสองปอนด์ วีซ่าคู่สมรสขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคนจาก หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบแปด ปอนด์เนี่ยค่ะเป็น หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหก ปอนด์ค่ะทุกคนนะคะแล้วก็ การการลาแบบใหม่แบบ การลาแบบไม่มีกำหนดก็ยังคงอยู่ที่ เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก สองพันสี่ร้อยสี่ ปอนด์นะคะเป็น สองพันแปดร้อยแปดสิบห้า ปอนด์นะคะ เออรู้สึกว่า เห็นแล้วก็ เงินทั้งนั้นนะคะการเปลี่ยนแปลงสัญชาติในฐานะ พลเมืองอังกฤษนะคะการเปลี่ยนแปลงสัญชาตินี่จาก ยี่สิบ เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ปอนด์เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์นะคะ โอ้ทำไมมันเพิ่มขึ้นเยอะจังเลยนะคะในเรื่องของอ่าการยื่นขอวีซ่า อ่าตั้งถิ่นฐานจากประเทศ การการขอวีซ่าแบบย้ายถิ่นฐานไปตั้งถิ่นฐานที่โน่นนะคะ อ่า priority อ่ะเพิ่มขึ้นมาเอ่อ เพิ่มขึ้นมา สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน คือ อ่าไม่ใช่เพิ่มขึ้นลดลงอ่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่าเมื่อก่อนนี้ เมื่อก่อนนี้ย้ายถิ่นฐานมันจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นหกพัน นะคะแบบ priority ลดลงเหลือ สองหมื่นสามพัน ที่พี่นินคีให้ลูกค้าล่าสุดพูดผิดนะคะ แต่ในส่วนของ priority ที่ที่ยื่นแบบ อ่า visitor visa นะคะมันเพิ่มขึ้น จาก priority ที่เราเคยจ่ายประมาณ หมื่นสองพัน เนี่ยมันเพิ่มไปที่ สองหมื่นสามพัน เกือบ สองหมื่นสี่พัน คือเรียกว่าเพิ่มไปเท่าตัวเลยนะคะอันนี้ว่าไปด้วยเรื่องของค่าธรรมเนียมวีซ่าของประเทศอังกฤษ โหดร้ายมากแต่เราก็เข้าใจประเทศเขาหน่อยนะคะคือตอนนี้เรียกว่าประเทศอังกฤษนี่สถานการณ์ด้านเศรษฐกิจเยี่ยมแย่มากเลย ก็ เขาก็เลยกลั่นกรองคนที่จะเข้าไปประเทศเขาหนึ่งแอบไปลักลักลอบทำงานทำงานแล้วกอบโกยเงินเพื่อที่จะ เอาเงินออกนอกประเทศอันนี้ก็คือมันมันก็เขาเรียกว่ามันก็มีผลกระทบต่อธุรกิจของเขาอย่างมากฉะนั้นการที่เขาจะให้วีซ่าจริงๆเนี่ยเขาจะต้องมั่นใจว่าเราจะไปแล้วกลับนะเราจะไปแล้วไม่ไปแอบทำงานนะอย่างนี้เป็นต้นนะคะตอนนี้วีซ่าเยี่ยมแฟนก็เหมือนกันถ้าแบบ งานงานที่ไทยเราไม่มั่นคงเขาก็ให้วีซ่าเรายากมากนะไอ้ประเภทเงินเดือนไม่ถึงเกณฑ์ อ่าแต่ว่าเอาเงินเดือนน้อยหรือว่างานก็แล้วแต่แต่ฝ่ายชาย support รายอ่ารายจ่ายทุกๆเดือนอันนี้ก็อันนี้ก็โอเคนะคะต่อให้ตกงานเนี่ยว่างงานเลยก็มีโอกาสได้วีซ่าเช่นกันนะคะแต่ถ้า ทำงานอยู่รายได้ก็ไม่ได้เยอะฝ่ายชายก็ไม่ได้ support อะไรเงี้ย แล้วก็เขาก็จะดูลักษณะงานลักษณะรายได้ของฝ่ายชายด้วย ถ้ามันแบบมีสุ่มเสี่ยงไม่ได้เช็คฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เช็คทั้งชายและหญิงมีสุ่มเสี่ยงว่ามันอาจจะมีผล ต่อต่อผู้หญิงว่าไปแล้วอาจจะไม่กลับไปแล้วอาจจะแอบไปทำงานอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ให้นะคะ ก็ ไม่ให้วีซ่า คือยากอะทุกคน ต้องบอกก่อนใครจะทำวีซ่าอังกฤษนี่เตรียมตัวเนิ่นๆนะคะ เอกสารต้องแน่นต้อง make sure จริงๆนะคะ สำหรับใครที่ทำกับพี่นินเนี่ย ถ้าทำวีซ่าครั้งแรกไม่ผ่านครั้งที่สองเราดูแลให้ฟรีเลยนะคะ อันนี้เป็นเป็นบริการในในส่วนของพี่นินนะคะ แต่บางบริษัทก็จะบอกว่าครั้งที่หนึ่งไม่ผ่านใช่ไหมจะยื่นครั้งที่สองใหม่คุณก็จ่ายใหม่ แต่ของพี่นินไม่ได้จ่ายใหม่ มันเหมือนกับว่าถ้าโดนปฏิเสธเราจะดูเงื่อนไขของการปฏิเสธว่ามันน่าจะแก้ไข ได้ไหมอะไรเงี้ย ถ้าแก้ไข เป็นเป็นไปได้น่าจะแก้ไขได้ บริษัทก็จะทำการแก้ไขให้ แต่ส่วนเดียวที่ลูกค้าจะได้จ่ายถ้ายื่นครั้งที่สองก็มีแค่ในส่วนของค่าวีซ่า ค่าบริการต่างๆนั้นไม่คิดเลยนะคะ อันนี้คือจากใจเลย คืออยากจะดูแลจริงๆเลย ไม่ใช่แค่อังกฤษนะ ประเทศอื่นๆ พี่นินก็บริการแบบนี้เช่นกัน นะคะ อันนี้ก็อยากจะเชิญชวนจริงๆ คือในส่วนของวีซ่านักเรียนของประเทศอังกฤษหลายคนที่อยากจะไปต่างประเทศ นะคะ ไปด้วยวีซ่านักเรียนประเทศอังกฤษเป็นประเทศหนึ่งที่น่าสนใจที่น่าจะไปเรียนมากๆ แล้วประเทศเขาเป็น native speaker ถ้าเราไปเรียนภาษาอังกฤษของของประเทศอังกฤษเนี่ยคุณจะมีแบบคุณจะมีการพัฒนาอย่างมากเลยในเรื่องของ accent ในเรื่องของอการใช้สำเนียงการพูดภาษาอังกฤษเนาะ British เนาะมันก็จะแบบใช่ไหมฟังแล้วมีเสน่ห์มากๆ และที่สำคัญ ค่าเรียน เขาให้จ่ายอ่ะก็ตอนยื่นวีซ่าเราก็ไปจ่ายแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน ค่าเทอมจ่ายแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อน แล้วก็สถานศึกษาก็จะออกหนังสือรับรองตัวนั้นให้ เราเอาตัวนั้นอะมาขอวีซ่าได้เลยนะคะ พอวีซ่าผ่านไปเรียนที่โน่นแล้ว เราค่อยจ่ายส่วนที่เหลือนะคะ ถ้าใครยังหาที่เรียนไม่ได้นะคะ อยากให้พี่นินดูแลวีซ่านักเรียนประเทศอังกฤษมาเลย เพราะว่าพี่นินนี่มี partner นะคะ อยู่ที่ประเทศอังกฤษ ไม่ว่าคุณจะอยากเรียนต่อในระดับอุดมศึกษา อยากไปเรียนแค่ภาษาอังกฤษนะคะ ได้หมดนะคะ หรือจะไปพวกสาย aged care อะไรต่างๆ คือมีหมดนะคะ มีหมดทุกสายจริงๆนะคะ ถ้าถ้าอยากจะให้พี่นินดูแลนะคะ ทุกประเภทวีซ่าไม่ว่าจะเป็นวีซ่าติดตามสามี วีซ่าคู่หมั้นนะคะ วีซ่านักเรียนวีซ่าทำงานนี่คุณก็ต้องผ่านเกณฑ์นะคะมีนายจ้างแล้ววีซ่าทำงานอะไรทุกประเภทวีซ่าของอังกฤษเอาเป็นว่าทุกประเภทวีซ่าของประเทศอังกฤษพี่นินรับทำวีซ่าแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาไปที่อังกฤษอยู่ที่อังกฤษมีปัญหาสนใจ อยากจะใช้ทนายต้องการทนายที่จะมาช่วยดูแล support คุณปลายทางพี่นินก็มีทนายที่จะแนะนำให้เช่นกันที่ประเทศอังกฤษไม่ต้องห่วงนะคะ มีปัญหาอะไรสนใจอยากใช้บริการติดต่อพี่นินได้เลยค่ะ